สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่จะช่วยให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้ง่าย และเป็นธรรมชาติมากขึ้นในทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกพูด สองร้อย ประโยคสนทนาอังกฤษง่ายๆ พร้อมคำแปลและคำอ่าน อี พี สอง ค่ะ พร้อมหรือยังคะ มาเริ่มกันเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ What's this? นี่คืออะไร It's a book. นี่คือหนังสือ Do you like English? คุณชอบภาษาอังกฤษไหม Yes, I like English. ใช่ ฉันชอบภาษาอังกฤษ Can you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม Yes, a little. ได้นิดหน่อย Do you understand? คุณเข้าใจไหม Yes, I understand. เข้าใจค่ะ Please repeat. กรุณาพูดซ้ำอีกครั้ง
Speak slowly, please. กรุณาพูดช้าๆ Do you have a brother? คุณมีพี่ชายหรือน้องชายไหม Yes, I have one brother. ใช่ ฉันมีพี่ชายหนึ่งคน Do you have a sister? คุณมีพี่สาวหรือน้องสาวไหม Yes, I have two sisters. ใช่ ฉันมีน้องสาวสองคน Who is she? เธอคือใคร She is my mother. เธอคือแม่ของฉัน
Who is he? เขาคือใคร He is my father. เขาคือพ่อของฉัน Do you love your family? คุณรักครอบครัวไหม Yes, very much. ใช่ รักมาก How's the weather today? วันนี้อากาศเป็นอย่างไร It's sunny. อากาศแดดออก It's hot. อากาศร้อน It's cold. อากาศหนาว It's raining. ฝนตก It's cloudy. มีเมฆมาก Do you like cold weather? คุณชอบอากาศหนาวไหม
Yes, I do. ใช่ฉันชอบ Do you like hot weather? คุณชอบอากาศร้อนไหม
No, I don't. ไม่ ฉันไม่ชอบ What's your hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร My hobby is reading. งานอดิเรกของฉันคือการอ่านหนังสือ Do you like sports? คุณชอบกีฬาไหม Yes, I like football. ใช่ ฉันชอบฟุตบอล Do you play the guitar? คุณเล่นกีตาร์ไหม Yes, I play the guitar. ใช่ ฉันเล่นกีตาร์ What do you do on weekends? คุณทำอะไรในวันหยุด I go swimming. ฉันไปว่ายน้ำ Do you like drawing? คุณชอบวาดรูปไหม Yes, I love drawing. ใช่ ฉันชอบมาก How do you feel today? วันนี้คุณรู้สึกอย่างไร I feel good. ฉันรู้สึกดี I'm tired. ฉันเหนื่อย I'm sick. ฉันป่วย Do you have a headache? คุณปวดหัวไหม Yes, I have a headache. ใช่ ฉันปวดหัว Do you need a doctor? คุณต้องการหมอไหม Yes, please. ใช่ค่ะ หรอครับ Get well soon. หายไวๆนะ Thank you. ขอบคุณ